สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยควันหนาหลายพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องออกไปย่างทางใดบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จูลี่ก็เลยสิ พามาเบิ่ง ปลาเนาะค่ะเนาะปลาที่มันจะขึ้นมาวางไข่นะคะพี่น้อง สองสามมื้อนั่น สองสามมื้อที่แล้วแฟนจูลี่แล้วลงมาเบิ่งแล้วบอกว่าเห็นปลา เดี๋ยวจูลี่สิพาพี่น้องมาลองเบิ่งว่าสิมีบ่มื้อนี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งกันพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นปลาบ่ นู้นน่ะอีกตัวนึงอ่ะพี่น้อง ตัวนี้แลนลุดลุดอยู่ เบิ่งตัวนี้สิแลนบ่พี่น้อง มีสองตัวค่ะพี่น้อง นั่น ปลาแซลมอนมันขึ้นมาวางไข่ พอวางไข่แล้วมันก็สิตายค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะพี่น้อง ปกติมันสิหลายกว่านี้ค่ะพี่น้อง แต่แฟนจูลี่บอกว่ามันสิปลามันสิขึ้นมา ปีเว้นปีค่ะพี่น้องมันขึ้นมาวางไข่นะปีเว้นปี ปีนี้ก็เลยบ่หลายค่ะพี่น้อง ปีหน้าถึงจังสิหลาย หุ่นตัวนั้นตายแล้วค่ะพี่น้อง ตายแล้วสงสัย สัตว์ป่ามันลากขึ้นไปมั้งค่ะพี่น้องเห็นบ่ แซลมอน หุ่นตัวนึงอ่ะพี่น้องตายแล้ว มันวางไข่แล้วมันก็สิตายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวนั้นก็ตายแล้ว พู้นแม่น้ำ เมนแม่น้ำอยู่พุ้นพี่น้อง หม่องนี้มันก็สิเป็นแบบแยกออกมาซื่อๆค่ะพี่น้อง แยกออกมาจากตัวเมนเนาะค่ะเนาะ นี่ ควันไฟเต็มอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย จูลี่ว่าสิพาพี่น้องขึ้นเขาก็บ่ได้ค่ะ เดี๋ยวบ่เห็นวิว พุ้นน่ะเบิ่งควันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เห็นฮอดเขา ขนาดภูเขาอยู่ใกล้ๆนึงค่ะพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง ตัวนี้มันยังอยู่บ่ โอ้ ยังอยู่อยู่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นตัวปลาบ่ค่ะ ยังอยู่อยู่ค่ะพี่น้อง ยังบ่ตายค่ะพี่น้อง หางยังสั่นดิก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 อยู่ ปลาช่วงนี้จับบ่ได้เด้อค่ะ ผิดกฎหมายค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลาขึ้นมาวางไข่ โอ้ย ตัวหนึ่งอยู่ใต้ขอนไม้ค่ะพี่น้อง สั่นลักษณะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ปลาก็ได้ มีสองโตค่ะพี่น้อง เห็นอยู่สองโต สำหรับคลิปนี้ค่ะ เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ